ก็ส่องบอก
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล แล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ติ๊กฟ้าพาลุยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ
เอา
ส่องไผนี่ส่องไผนี่ส่อง
ต้องไป
ซ่อง
ไผ
ซ่องข่อยว่าแม่นเตี้ย
ขอฝากส่องน้องไม้นะค
ส่อง
เอาซ่
ะ
เขาว่ามันสิ
องน้องไม้ซ่องน้องไม้ซ่องน้องไม้อันนี้ซ่องน้องไม้บ่นี่
ต้องน้องไม่ค่ะฝากเนื้อ
อ๋ อ
ส่องเทาโอ้ยส่องเก่า
ฝากตัวในฮะ ต้องเก้า
โอ้ยแค่รอบนี้รอบนี้รอบนี้เอาผู้ใดผู้ใด
ซ่องเถาหรือซ่องเก่า
อะไรยังไม่
อ๋อ
ฮะ
อย่าไปทานเพิ่นเด้เพิ่นสิตกหลุมเพิ่นสิลืมแล้วมันตั้งใจท่องไว้อยู่นั่น
โอ้มีบทละครเล่นบ่ซุมื้อนี่เสียเพื่อนพี่น้องสวัสดียามเย็นครับ
เขียนพ้อยเพิ่นบ่อยู่นี่
ฮะ
เขียนพ้อยเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
อันข้อสอบนะต้องมีปีเด้
โกรธแท้
เออ
ยันบ่ได้คะแนนเต็ม
ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับผมนี่บ้านสวนนิลุยชาแนล
เออบ่ตามบอกอืมตาม
โอ้ยกินของห้องอะไรวะ
ครับพี่น้อง ก็อากาศเย็นๆกับคุณนิลุยก็ออกมารับอากาศโอโซนนะครับผม
เออไปเบิ่งงานมามันก็ลงไป
โอโซนสะอาดสะอาดนะครับผม
มันยังมู่แม่กับลูก
กับลูกสาวเพิ่นนะนะลูก
คุณยายน้องเราหดสวนหดดอกไม้โอ้ยดอกไม้แล้วงามค่ะ
ปูครับปูนิลุยเขาสวนอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูสวัสดีค่ะหรือยัง
แนมซื้อๆเลยเอาอารมณ์นี่เด้บ่ได้เด้
เรียนสับ ไล่สดไล่สดไปแล้วก็แม่บางหันก็เลยบอกว่าดี
เออ ครับผมอ่ะพี่น้องวันนี้ก็พามาเยี่ยมยามบ้านสวนนิลุยตอนเย็นๆยามเย็นนะครับผมว่าถ้าละมือนี่เกิดอิหยังขึ้นเนี่ย
เบิ่งแนวหดอันแนวหดสวนเคยใหญ่เพิ่นผลิตให้แบบดีเด้
ร่มดี
แฟนพี่หญิงพี่น้องแฟนพี่หญิงอ่าแฟนพี่หญิงจะไหนโอ้ยคงคงเดี๋ยวพาชมสวนพี่น้องพาชมสวนผักสวนมะละกอสวนมะเขือพี่น้องสมเป็นบ้านสวนนิลุยชาแนลมาครับแล้วผมนี่บ้านคุณปู่พี่น้องบ้านคุณปู่นะครับบรรยากาศยามเย็นบรรยากาศยามเย็นครับผมพี่น้องอากาศยามเย็นพาเมืองหงพี่น้องหงหลังบ้านสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนะครับเลยทุกคนทุกคนพี่น้อง
ไอ้แม่มบ่เนาะ
ผู้ใด
ไอ้แม่มคันรถเก๋งสีดำบัวสวรรค์วันโทนเนี่ย
จำได้ เอาบ่
มันลูกน้องแถวได้นั่งมาเล่นอยู่ซื่อ
บ่มีบ่มีนะ
สวัสดีนะครับผมพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องครับผมสุขุทุกคนครับขึ้นอ่าบ้านไม้พี่น้องขึ้นบ้านไม้วันนี้ <laughs> มาแล้วนายอย่างนั้นมาแล้วนายกุมกุมกุมอัดคลิปอย่างนั้น <laughs> ลอกกระตัวเลยเห็นยังวะเห็นยังโอ้มีบทละครเล่นเนาะ นี่ครับพี่น้องอากาศดีๆนะครับผมคุณปูพี่น้องคุณปูคุณปู คุณปูหดคุณปูหดสวนพี่น้อง สวนตอนเย็นครับผม ปูรถสวนรถผักตอนเย็นครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไอ้ยังไงหดสวน
สวน
เออเขียวเชอุ่มเลยเนาะ
สวนดอกไม้
เขียวเชอุ่มเลย ดีป่ะสปริงเกอร์ใส่ดีป่ะ
ดีดีอยู่
ได้ดีอยู่เนาะใครก็หดเองอยู่เนาะ
โอ้ยใครกูเดียงอยู่ด้วย
<laughs> ดอกไม้พี่น้องดอกไม้อย่างสวยงามครับบ่อปลาดอกไม้ โอ้ปลาขยายเนาะปลาอะไรเนาะเป็นไร ปลาขยายให้วะ ยังบันหัวเออยังบัน
ถืออันนี้เสียว
ห่วยเสียวลิ้นแล้วเป็นตะลุดเลยเว้ย
หน่อยจะจอยสาวหนึ่งไม่สิจอย
ลูกสาวลุยพี่น้อง
เอาไปมาลองเพลง
นี่ลูกสาวลุยของแท้พี่น้องซิริซิริสวัสดี ซิริสวัสดีก่อนซิริสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อนซิริย่างไปหอดบ้านแพ้วผ้าพี่น้องจากบ้านสวนลุย บักไก่บอมียันนี่เพิ่นนี่
เป็นบ้าบอกกล่องมันทายไก่หามา
ยังล่ะยังล่ะ สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม
ไปเฮ็ดแขวกับอะไรสองหยอดเนาะแก้มคือสิใหญ่ฮักเด็กเนาะ
หมอมอยังกันเนาะสาว
ใหญ่บ่
สาวสาวๆหมอมอยังกันเนาะ
พระเจ้าว่าคือมีน้ำมีนวลแต่ว่าสัตว์โอ้กินน้ำหลาย
อ้วนก็ว่าเนี่ย
บรรยากาศตอนแรกพี่น้องเนาะ
เออกินข้าวแซ่บ
พาชมพาชมครับบรรยากาศตอนเย็น
มาฝากท้องแต่บ้านนี้สวนนิลุยชาแนล
YouTube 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 มีพี่น้อง เอฟ ซี อ่าถามมาว่าบักทูไปยังก็จอยอย่างดีพี่น้องมันจอยอย่างแต่มือที่อ่าคุณนิลุยเพิ่นเกิดอุบัติเหตุแล้วพี่น้องมันซึมมันเศร้าเพิ่น เพราะว่า เพราะว่ามันซึมมันเศร้า ทบ แข็ง นี่ยังมาเว้ยน้ำฝน บรรยากาศบ้านสวนนิลุย ตอนเย็นนะครับแล้ว อากาศดีมากเลย เขาบอกกับว่าผ่านที่จะถ่ายเบิ้งนะพี่น้องเนาะ ไม่พลาดที่จะถ่ายให้พี่น้องในในเบิ้งกันนะครับเนาะ อากาศจะมาแรงตอนนี้ก็ตอนแรกมันจะปลูกเป็นอย่างนี้พี่น้อง จะปลูกไอ้ ปอเทืองครับต้นปอเทืองโอ้แม่เอาปลามาตาก จะปลูกต้นปอเทืองนะครับผม ตรงนี้จะปลูกต้นปอเทือง แต่ยังไม่ได้มีเวลาเห็นนะครับเนาะ พี่น้องขอกงัว อากาศดีๆที่หาไม่ได้นะครับผมในเมืองกรุงเทพ ใครมีโอกาสได้กลับบ้านนะพี่น้องเนาะ ก็ให้กลับมาเยี่ยมบ้านนะพี่น้องเนาะ กลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ ตอนนี้ก็โควิดนะครับพี่น้องเนาะก็ ยากคือว่าอะไรพี่น้อง อากาศแบบดีครับบรรยากาศดีมากทำเลดีมากเลยบ้านสวนนี่ลุย อ๋ออยู่อยู่แม่แล้วละบัดนี้คนหนึ่ง ว่ากี่ พี่น้องยางก่อน ยูทูบ สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ลูก
ไปเอาผ้าห่มมาห้อง
ลูกผู้ใดสินี่
ยกขาขึ้น
ลูกผู้ใด
ไปเลยลูกเอามาห้องมา
ครับ
ลูกผู้ใดครับ
ห้องให้แม่ให้แล้ว
สวัสดีครับลูกติกบาท
บาทเอา
ลูกติ๊กบาท
เอาก็โทรก็ได้โทรไปเพ่นโทรใจเมียเบอร์ยายต่ำ
ลูกติ๊กบาท
ศูนย์แปดแปด ศูนย์หนึ่งหาหนึ่งหกแปดเก้า
บรรยากาศตอนเย็นนั่งโซเลแกงพี่น้อง
ปวดขาไม่เจ็บไม่มีสุดใจ
โซเลแกงนะครับ ตอนเย็นๆ ไปพี่น้องเดี๋ยวพายเบิง พายเบิงอ่ะ หลังบ้านพี่น้องสาป่า พายเบิงอ่ะ ขอกไก่แล้วครับเนาะ สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดครับผม เป็นหลังบ้านลุยพี่น้อง หลังบ้านนี่ลุย นะครับ นี่เพิ่งก็จะสั่ง ภาพมึงนกยุงพี่น้องนกยุงนกยุงนกยุงไกลๆไกลๆนกยุงครับ สั่งคอกงัวแบบ แบบดีแล้วพี่น้องเนาะ สั่งแบบดีเลย เฮ็ดแบบดีมันเถอะไป สั่งเสียต่อมก็สั่ง อิฐหินปูนทรายมาไว้แล้วนะครับเนาะ สังกะสีว่าเสา เด็กๆก็ขับรถมาเล่นอ่าเด็กๆขับรถมาเล่นอะไรกันแถวนี้ โอ้นกยุงนกยุงหางสวยไหมลูก นกยุงหางสวยแหละ
หมู่บ้านนี้หนังแหลมมากเลย
มันลำแพนไหมลูก นกยุงลำแพนเหรอ เออ คนนั้นแลนเหรอคุณ
เอาโอ๊ต เอาโอ๊ตตอนนั้นมันคือบ่มีหากับหมู
เอ้ยหางมันเป็นตัวแม่ลูกมันเป็นตัวแม่ โอ้ทุบทุบทุบอืออู้นี่มานี่มา ทุบอะไรได้มัน เช้าเช้าเช้า บอกยูทูบสิไรพี่น้อง เช้าเช้า มานี่ไรไกลมามามา มามามา เฮ้ย วันนี้มักไล่เก็บเป็นไรไกล มาถูกมามา เป็นเบื้องซ้ายไปแล้วเนาะ ดูบรรยากาศฝั่งนี้บ้างนะครับผม ไปขนเฟี้ยงมากพี่น้องมันจากคลิปผลเฟี้ยงนี่ด้วยนี่นะครับผลลัพธ์ ทุบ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  <laughs> เอิ่นมานำไปน้อง นี่จะเป็นไรไก่ ไรเป็ดอีก สระนิลุยครับผมสระน้ำนิลุยพี่น้อง เป็นจกตอนที่ ช่วงเพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ สระน้ำนิลุยนะครับผม อากาศดีพี่น้องเอ้ยตอนเย็นๆตะวันจะตกดินนะครับ กงม่วงพี่น้องกงม่วงนี่ด้วยปลูกไว้ออมไว้เพื่อว่าง่วงสิบ่ได้กินพี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านสวนนะครับผม เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านสวนนิลุยชาแนล อีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดที่มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้นะครับนะพี่น้องเนาะผ่านมาทาง จังหวัดยโสธรนะครับผ่านมาทางอำเภอเลิงนกทานะครับ ก็แวะมาเล่นกับพวกเขาได้นะครับเนาะแวะมาเล่นกับมีลุยได้ โอ้ผู้ใดนะมันฮะ
ลงมายัง
พาไปน้องมาเบิ่งบรรยากาศ วิวแบบมุมเบือนบ้างแน่นะถ้าในมุมเก่าพี่น้องเบื้องไรกันเลย
คอยรอบ่
ฮะ
คอยรอบ่
เจ้าร้อยจะว่าข่อยร้อยอุ้ย
พี่น้องเข้าใดล่ะพี่น้องมาอะไรพี่น้องรบกวนเพิ่นโอ้วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์
ฮะ
พี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องบ่าวนอนนา Channel นะครับ
ผู้ใดถึงเขามาไอ้เธอถ่ายคลิป
โอ้
บาลเวนบาลเวนพี่น้องบาลเวน
กะ อย่าลืมบ่าวนอนนาแฟนเพจนะครับผมเข้าไปติดตามให้แน่
นะ เขาที่ตามซื้อมาเบิ่งเบิ่งเรากูจำอะไรกันแล้ววะอะไรกันนี้เล่นวะ
แล้วก็กดแล้วก็เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิถ่ายไอ้บอดแพ้วผู้ใหญ่บ้านบอดใหญ่นาริตาให้เบิ่งดอก
คือภาษาอย่าของของของนั่น
เจ้าคือบ่ไทยน่ะ
หัวไทยเด้ไทยเมียก่อยเด้ พี่น้องไม่เบิ่งข่อยหรอกพี่น้องเห็น สิพี่น้องสิพี่น้องสิบอกว่า
โอ้อยากให้เบิ่งเด้อพี่น้องพระอาทิตย์กำลังตกแดงจึ่งครึ่ง เห็นบ่วุนี่
เห็นแล้วเนาะ
เหลี่ยมบ่
โอ้ยมันต้องห่วงแล้วบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศนี่หาซื้อไซไปได้พี่น้องเอ้ยกรุงเทพบ่มีขายครับตรงมาบ้านเฮาเท่านั้นบ้านเราเท่านั้นนะครับผม
บรรยากาศจังซี่บ่มีขายพี่น้องถ้าอยากได้เขียนเช็คมา
ฮะ เสียงเสียงว่าดิ โอเคครับผม ครับผมพี่น้อง กะ พอสมควรแล้ววันนี้เนาะพอสมควรแล้วก็
บรรยากาศยามเย็นบ้านสวนนิลุย
ครับผมก็จะยังไงก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ พามาชมสวนชมอากาศดีๆของบ้านสวนนิลุยชาแนล อีกมุมหนึ่งของถัดไป
มึงยังเพิ่นสิฟ้าวไปกินหมูกระทะพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ไปเพิ่มความอ้วนเหรอ
จ้า
โอเคครับพี่น้องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็โอ๊ตเยาวชาแนลแฟนเพจฮะอย่าลืมนะครับฝากช่องบ่าวนนาชาแนลนะครับแล้วก็บ่าวนาชาแนลแฟนเพจด้วยนะฮะโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ